จ้าขอบคุณค่ะ
มาแต่สารคามผมนี่แม่นี่
สวัสดีค่ะฮะสารคาม
มาแต่สารคามผมนี่
อ้าวกลุ่มนี่ก็มาจากสารคามเหมือนกัน กลุ่มเจ๊แดง
ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงก็มาที่ลานโพค่ะ
ผมมาแต่จันทร์ครับ
มาตาจันบ่
ครับมาจันจันทบุรีครับ
ป้าดมาไก่แท้
ไปเฮ็ดสวนอยู่พุ่นแม่ก็เลยแวะมา มาบ้านก่อนก็ยังเลยมาพี่มาหาหน้าอยู่อุดร
ป้าด บ่ สวัสดีค่ะ มาจากลานโพกันเลยเลยมาเลย ค่ะ มีพระอาจารย์ มีอาจารย์ดีอาจารย์เด็ด สงสารเจ๊แดงก็จะมานั่งเอา
โอ้พอดีเดี๋ยว
หวยค่ะท่านผู้ชม
ได้พอดีได้ปูมาพอดีแต่เฮาก็ถาม
เนาะ เพิ่นสิพาเจ๊แดง
เฮาใจเย็นแต่เฮา
มาเอาหวยเดี๋ยวตนเจ๊แดงบ่ถูกเลขวังนึงน่ะนะไปเบิ่งบรรยากาศนำกันกันค่ะท่านผู้ชม
แม่น
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดง
เนี่ยสีเหลือง
ติดตามเจ๊แดงได้ในทาง YouTube อย่างเดียวเด้อค่ะ ทางเฟซเขาดูดคลิปเจ๊แดงไปลงบางค่ำบางช่วงบางอันเขาก็ตัดต่อเนาะค่ะ ไม่ได้ดูเต็มๆเนาะเขาก็ตัด เอาภาพที่เจ๊แดงขายของแน่ตัดเบอร์โทรศัพท์เจ๊แดงแน่ออกไป เขาก็ดูดไปลงทาง Facebook ค่ะ เนาะคำพูดเจ๊แดงนี่จะบ่ได้ยินดอกทาง Facebook นี่คำนี่ อาจจะ ดูได้ในทาง YouTube อย่างเดียวเนาะเพราะเขาจะตัดคำเว้าเจ๊แดง ออกแล้วก็บ่เบิ่งได้เบิ่งเต็มเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันค่ะ เดือนสกาว
ว่ากูติดตามติดตามผู้นี้อยู่
แต่งตัวสวยวันนี้ <laughs> เพื่อนนะ กินตลอดทาง มาคนละคันเด้อนี่ มาคนละคัน กับพหัส Channel เจ๊แดงมารถตู้
ใจเพิ่นไป
อืม
เก็ตแล้ว
ลอตเตอรี่ยังบ่ทันได้ตรวจอยู่ร้อยกว่าใบ แต่บ่มีเวลาตรวจ เฮ็ดแต่งานเนาะพอถูกรางวัลที่สอง รางวัลที่หนึ่งออกไปแล้วได้ เนี่ยค่ะ บรรยากาศ เมื่อคืนฝนตกซุ่มซ่ำเนาะ เอ้ยมื้อนั้นรถเต็มนี่ เป็นหลายร้อยคัน ตั้งเต็มถนนหนทาง สวัสดีค่ะ ฝากติดตามกลุ่มเราด้วยนะคะ มด Channel พหัส Channel เดือนสกาว Channel นก Channel เนาะ มื้อนี้ ค่ะเจ๊แดงค่ะ
ทางเราไม่มีเพจทาง Facebook นะคะท่านผู้ชมมีแต่ช่อง
นะ
YouTube
นี่แต่เขาดูดของเฮาไปลง
เอฟ ซี ทั้งนั้นนี่ครับนี่ เอฟ ซี ทั้งนั้นนี่ เอฟซีเจแดงทั้งนั้นนี่อยู่นี่
เดี๋ยวเราก็จะบูชาดอกไม้นะคะ
นะคะ
ไปไหว้
ขอบคุณค่ะที่ติดตาม
ขอพร
ขอบคุณมากๆซาบซึ้งในน้ำใจท่านผู้ชม เนาะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คน คนใดเป็นท่านเจ้าของหน้าแท้ค่ะ
พี่สาวค่ะ
พี่นี่บ่
พี่สาวนั่นเจ้าของม้าแท้นี่เป็นน้อง
พี่สาวบ่ ผู้ขายคือผู้ขายดอกไม้อยู่นี่บ่ค่ะ จ้ะ เนี่ยว่าจะมาขออนุญาตให้ปู่เพิ่นนั่ง เอา หวย เนาะ ถ้าอนุญาตถ้าเจ้าของนาอนุญาต เพิ่นก็
พ่อบ่อยู่พ่อเขาเมื่อในบ้านเอางัว
เนาะ ถ้าอนุญาตแล้วก็ยังสิมีความแม่นมีความศักดิ์สิทธิ์เด้เพิ่นว่านะ อ่า
ทางคุณ
ต้องได้รับความอนุญาตซะก่อนถ้าอนุญาตแล้วเจ้าที่เพิ่นก็สิปล่อยเพิ่นก็สิให้
เพราะผู้นี้เป็นเจ้าที่ค่ะแต่ว่าผู้นั้นเป็นเจ้าของนาแท้ๆก็ดูแลปฏิบัติสื่อสารก็สิเป็นผู้นี้ค่ะ
จ้ะ อ๋อ อืม ถ้าอนุญาตให้เพิ่นนั่งเอาเลขเอาหวย
ค่ะ ค่ะ
มันก็จั่งสิมีความแม่นยำ
ได้ค่ะแต่ว่า ค่ะ เพิ่นก็ขอให้เพิ่น
อนุญาตบ่
ขอให้เพิ่นจุดธูปบอกเพิ่นซะก่อนเพราะว่าบางหันเราบ่ได้จุดธูปเนาะ
จ้า จ้า
ที่ปู่เพิ่นมาเฮ็ดบางหันเราบ่ได้จุดธูปแม่น
บ่ อ๋อ
ก็คืองวดเจ็ดหกสี่เพิ่นบอกอยู่เด้ว่าเพิ่นบ่ได้จุดธูป ก็ไปเข้าพี่อยู่หันเนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ได้จุดธูปถ้าจุดธูปแล้วสิได้
อ๋อ
เพิ่นก็ได้เจ็ดหกสี่
อ๋อ อ๋อ
ค่ะแต่ว่างวดบางหันเพิ่นบ่ได้เฮ็ด
บ่เป็นหยังค่ะพลาดมันไปออกข้างหน้าสามสี่เจ็ด
แม่นพลาดไปละ แม่นค่ะ
ถ้าบ่ออกข้างหน้านะก็เต็มเต็มของเราเขาเจ้าย้ายของเราไปซื่อดอกอือ
ค่ะ ค่ะแม่น
เดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่
ค่ะ
มื้อใดเพิ่นสิมาอีกค่ะ
ประมาณวันสิบสองค่ะ
สิบสอง
แต่มื้ออื่นแล้วก็สิมาอยู่มื้อเราสิเฮ็ดขันหมากเบงมาเข้าพรรษาอยู่ว่าซั่น
บ่ อ๋อเข้าพรรษาเราบ่ได้มา
ช่วงประมาณสิบโมง แม่น
เดือนสกาวถือศีล
ค่ะ
แปดมั้งมื้ออื่นนี่ สิบ่ได้มาถ้าพุ่นละวันที่สิบสองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มื้อนี้เป็นว่าอนุญาตเพิ่นเนาะ
อนุญาตค่ะ
จ้ะ สิได้มีความแม่นยำเพิ่นว่านะถ้าเจ้าของที่อนุญาตแล้วเจ้าที่เพิ่นก็สิขอนำเจ้าที่ ว่าต้นโพธิ์ต้นพระพุทธรูปตรัสรู้ ใต้ต้นโพธิ์เนาะ
ค่ะ ที่ว่าปู่อยู่ร้านโพนบ่
บ่บ่แม่น
บ่แม่นแม่นบ่
มาจากสารคาม
อ๋อ
เลขเพิ่นถูกทุกงวด
บ่
ว่างหันก็แปดสามกับห้าแปด ถูกมาห้าหกงวดแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นสงสารเจ๊แดงเพิ่นก็เลย สิมานั่งให้เจ๊แดงว่าซั่นเพิ่นว่านะ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวไปบอกเพิ่นกัน
ค่ะอนุญาต
จ้าขอบคุณค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม มีท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านบริจาคมาเนาะค่ะต้นโพธิ์ทองเพิ่นว่าบริจาคมา ก็มีคุณนิพาพร ห้าร้อยบาท คุณสุติมา สองร้อยบาทคุณนิกุล พรมนินสองร้อยบาทคุณโสดาบ่พรมนิน โสภาหรือโสดาสองร้อยบาทคุณทับทิมทองอุ่นทาสองร้อยบาทเนาะค่ะท่านผู้ชม คุณนิพาพรคุณชุติมาสุทัศสา เนาะค่ะรวมเป็นเงินเท่าไหร่ อ๋อต้นโพทอง ห้าร้อย เก้าร้อย แปดร้อยพันสามเนาะค่ะพันสามโอ้เจ๊แดงว่องไวอยู่กับว่าได้นะ นะขอโมทนาเดี๋ยวเจ๊แดง เอาไปบริจาคเอ้ยเอาไปให้เพื่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงก็ส่งรายชื่อไว้ให้เพื่อนเนาะ แล้วก็เงินพันสามร้อยเจ๊แดงก็ใส่อีกสามร้อยก็เป็นพันหก หกร้อยเนาะค่ะท่านผู้ชม บริจาคให้ท่านผู้ชมละเด้อมาสั่งเพิ่นสิสั่งหยังก่อนละฮะ
อันเพิ่นสิเอาไปถวายวัดวัดศรีเจริญพ้นบกจะเฮ็ดต้นเงินไปถวายวัดศรีเจริญพ้นบกน่ะค่ะ
อ๋อ อ๋อเอาร่วมๆไปวัด
ถ้ามีผู้ ถ้ามีผู้บริจาคมาน่ะสิบ่เอาไว้สิเอาไปถวายวัดค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เฮ็ดบุญต่อ
อืมค่ะค่ะ
เพราะว่าจะได้บุญน้ำกัน
สาธุโมทนาเนาะค่ะท่านผู้ชม
สาธุให้เพิ่นถูกหวยรวยหุ้นอีกเด้อให้เพิ่นร่ำร่ำรวยรวยให้เพิ่นมีความสุขเด้อค่ะ
สาธุ หวยงวดหน้าเนาะ สาธุ สาธุค่ะ
ค่ะ
เนาะ มันกำลังทำพิธีกันท่านผู้ชม ล่องมันก็สิดังเด้อบ่ดังดอกงวดนี้ งวดหน้าสิดังค่ะ
แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกเปิดแล้ว
อ่าแม่น
ถูกสิบหกดอกเปิดทางลบเย็นไวๆ
ลง YouTube แล้วแต่สิลงเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
เนาะปู่ให้ให้เพิ่นอันนั้นนำ
สิได้สั่งบุญบารมี
อืม นี่เพิ่นเขียนเพิ่นให้จังซี่นี่
โปรดแฟนครับโปรดภัยลูกหลานเนาะปู่
นี่ นี่ เขียนเขียนจังซี่ให้บ่หนีไปไสจักเที่ยนี่
เอาวางไว้วางไว้ค่ะวางไว้ใต้ดิน
ให้พระหัตถ์ Channel
เออ
วางไว้
บ่หนีไปไสจักเที่ย
อืม
นี่ครับ
เอา
หนึ่งหกสี่หกเจ็ด
ตัวใดพระหัตถ์
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกสี่กับหกเจ็ดบ่ครับ
อ่านดูก่อน
อืม
หกหนึ่งหกเจ็ดเหรอ
หนึ่งหกสี่กับหกเจ็ด
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หนึ่ง
หกหนึ่ง
หนึ่งเด้
หก
หกหนึ่ง
หนึ่งหกสี่กับหกหนึ่ง
หนึ่งบ่ หนึ่งหกสี่กับหกหนึ่ง
บ่ไปไสนะ
อืมครับ
ตัวอื่นก็บ่มาอยากให้มาก็บ่มา
อ๋อ
อืม
อยู่จังซี่
ยังบ่ปู
ตัวใดชั่วตัวใดชั่วชั่วบ่ปัว
ไอ้ตัวหกสี่เนาะมันก่อนมันก่อน
เอาก็ซัวชัดเจนแล้วนี่เนาะ
หกสี่นี่แหล้วสี่หกนี่มัน
มันก่อนไก่หกสี่เนาะครับ
สองตัวชั่วบ่ตัวใด
อือมันสิมาตัวเก่านี่
หกหนึ่ง กับหกสี่
อืม อยู่ต้นโพนั่นหกหกกับเจ็ดเจ็ดเนาะ
มามาสิ
อืม
อยู่ต้นโพปูเห็นตัวใด
ล้านโพ
ตุลันโพ
หกหกกับเจ็ดเจ็ด
หกหกกับเจ็ดเจ็ดอยู่ลานโพ
หกหกกับเจ็ดเจ็ด
เป็นนั่งได้อยู่ล้านโพหกหกกับเจ็ดเจ็ด
แต่นางข้าวนี่เพิ่นว่าอยู่ตัวเก่าบ่ค่ะ
อือ
ครับ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองมือ
นี่ครับผม
แต่ว่าว่ามันคักอยู่เด้บ่ไปไสแหม
จ้ะ
แม่นบ่ปู
ค่ะ
เออมันอยู่
เอาท่านผู้ชม
ทางเทียบกับเขียนทีครับ
รีบซื้อไว้รีบซื้อไว้
หกกับสี่บ่โดนแต่ว่า
หกกับสี่
หกกับสี่กลับไปอยู่เด้กลับอยู่
โอ
หก้กับสี่
หกกับสี่สี่กับหก
แต่ว่ากลับนี่เที่ยเดียว
ครับ
ที่แรกเขียนเป็นตัวใดก่อนครับปู่
อย่าง
อย่าทายปูเด้อค่ะ
ที่แรกนี่เรื่องสิ
อืม
แต่ว่าที่แรกมามาเริ่มแรกนี่ว่าว่าหนึ่งว่าหกสิเด้
หก
แล้วก็ หนึ่งสิเด้
หกหนึ่ง
วันนี้ค่อยว่า
อืม
ว่าว่า
หนึ่ง
หนึ่งสี่แล้วก็สี่แล้วก็
อืม
อ๋อ
นี่บ่โดนก็หก สี่แล้วก็หนึ่ง
อาจสิมา
อืม
เมื่อกะซื้อเฮาก็เฮ็ด
กลับกันเอา
หกสี่หนึ่ง
หนึ่งหกสี่
อ๋อ หกสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่ง
สี่หกหนึ่ง
อืม
สี่หกหนึ่งก็สวยเด้เนาะ
เบิ่งเบิ่งเพราะว่าสื่อสารกับภูมิเพิ่น
ค่ะ
ครับปู
แนวว่าปู่เพิ่นดีเพิ่นเป็น
อืม
ครับ
อยู่นี่ อย่าลืมเด้อ
ค่ะ
พญานาคคู่กับพระพุทธเจ้าเด้
อืมครับ
ค่ะ
เปิดแล้วเดี๋ยวหนูเปิดให้เมื่อกี้นี่
เออ คันบ่มีบ่มีพญานาคพระพุทธเจ้าบ่ได้ตรัสรู้เด้
ครับ
ค่ะ
มาถึงทางแล้ว
เพราะว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นเป็นเสียพญานาคเพิ่นเป็นนาคนาคเพียกเพิ่นมาจำศีลอุโบสถอยู่เทิงภูต้นมัน
อืม
เทิงภูแหม
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อืมครับ
จนว่าเกล็ดแห้งยังค่อยลงน้ำเด้
ค่ะ ค่ะ
อยู่มื้อหนึงกับคืนหนึง
อืมครับ
อืม
พระพุทธเจ้าเพิ่นเป็นพญานาคก่อน
บอก
ครับ
อืม
ผู้ใดดูถูกพญานาคผู้นั้นคือ เป็นคนกตัญอกตัญญู
อ๋อ
ต่อศาสนา
อ๋อ
อืม
อืมครับเนาะ
มาคู่กันเนาะค่ะ
คู่กัน
ปู
คู่กัน
ไปสิคู่กันตัวพอดีเมื่อกี้ก็ไปจุดธูปสิบหกดอกก็เปิดทางให้เพิ่นพร้อม
ปูเป็นไงนะครับผม
บ่
ปูเป็นไงครับ
น่ะ
อ่ะถือเอา
ปูเป็น
งามอยู่
หนึ่งหกสี่ครับผมหกหนึ่งเนาะครับเนาะ
หนึ่งหกสี่ได้ละค่ะท่านผู้ชม
นี่อยู่เบิ่ง งามเลยเด้
หนึ่งหกสี่กับกับหกหนึ่งครับผม
มาเบิ่งโพธิ์ทองบัดนี้
นี่ครับ
ต้นโพธิ์ทอง
เพิ่นเป็น ต้นโพธิ์พระพุทธเจ้ามาอยู่นี่
เงินมาปู
ใกล้สิโล่นอีกแล้วเนาะปูเนาะ
ใกล้สิโลนเพิ่นเปลี่ยนไปเรื่อยคือสังขารเดี๋ยวนี้นี่
ถ้า อ๋อ
มันเพิ่นเพิ่นสื่อสารไว้เด้อ ต่อไปโลกนี่โลกที่มาแห้งกว่านี้เด้
อืม
โรคภัยบ่ปู
โลกมันโควิดเดียวบัด มันอาจจะเป็นโคแบบไปละตายย่างไปซื้อก็ซักมาแบบแบบแบบไป
สิมาแห้งก็โควิดบ่ สิมาแห้ง
อืม
แต่ผู้ใดมีศีลมีธรรมมันก็จะบ่ตาย
ก็โควิดอีกบ่ อ๋อ
ครับ
ต้นโพก็งามค่ะท่านผู้ชมเหลืองอร่าม
โอ้ท้องงาม
แต่ก็มีจุดแหน่เพิ่นเริ่มจะพัดเปลี่ยน
แต่ว่าบ่ อยากให้เห็นอยากให้เพิ่นเป็นเลข
เพราะว่าจะเปลี่ยน
แปดเลข
ก็มีก็มียอดขึ้นมาเนาะ
เก้าไปสั่นเนี่ยบ่เปลี่ยน
บ่เป็ดเนาะครับ
บ่
อ๋อ
เป็นนึกครับ
เพิ่นน่ะ เริ่มแรกเพิ่นสิให้เลขคือ เป็นเพิ่นเขียนให้เป็นหกแล้วก็หนึ่งเท่านั้นบาดนี้ไปมาเป็น
เป็น
สี่หกแล้วก็หกสี่หนึ่งนี่คือมาที่หลัง
อืม
หนึ่งมาที่หลังหกสี่
อ๋อหนึ่งมาที่หลัง
หกสี่สี่หกแล้วสั่นลอตเตอรี่ไว้ก่อนเลยเฮา
ก่อน หกสี่สี่หกกับหนึ่งมาที่หลังนะปู
อืม
เนาะ
เนาะ วิ่นหนะปูเนาะ
ที่สิออกตัวเก่าล่ะ
วิ่นวิ่นเอาหนึ่งหกสี่เนาะ
เพิ่นเคยมาตัวเก่าตัวเก่าล่ะมา
หนึ่งหกสี่หนึ่งสี่หก
บ่
สู่ตัวเก่า
ค่ะเคยถือตัวเก่าหกสี่แล้วล่ะสั่น
อ๋อ
เออหั่นล่ะ
หกสี่
เนาะกอบเที่ยวถือเนาะ
หกหนึ่งเนาะ
หกสี่
ครับ
สี่สี่หนึ่งนี่ล่ะ
หกสี่สี่หนึ่ง
หกสี่
หกสี่หนึ่งเนาะปูเนาะ หกหกสี่หนึ่งหนึ่งหกสี่นะปู
ตอนจุดธูปนั่น
วินเอา
ครับวิ่นออกครับผม
เนาะ
หกสี่ตัวหนักเนาะ
งามเลย
ตอนจุดธูปนั่นก็ล่มมากพอดีเด้เพิ่นก็เปิดเปิดแล้วบัดนี้
เอาพ่อผู้นั้นพอดี
เงียบนิ่งเลย
พ่อผู้นั้นพอดี
โอ้สวัสดีมาเลยตื่นตื่นตั้งตีสองคนเด่น
เพิ่นมาทุกมื้อวะ
ค่ะ ที่ต้นโพเงินโพทองท่านผู้ชมแชร์ไปทรงแล้วมาจากสารคามผมเด้อ
แต่เดียวเลย
เพิ่นว่าเจแดงเพิ่นว่า เลตนเจแดงเลตนนั่นบ่ถือเลขเพิ่นก็เลยมาให้ เลยเพิ่นเลยนัดกันมามาจากล้านโพดก็เลยมาพี่ เพิ่นตอนเพิ่นนั่งอยู่ซ่องอยู่ล้านโพด
ก็มา
เพิ่นได้หกหกกับเจ็ดเจ็ด
สวัสดีค่ะ
บ่แม่นเพิ่นอยากได้หลายบ่
สวัสดีค่ะ
ไอ้ไม่คิดมาแล้ว
มาคู่มือบ่ค่ะนี่ มาคู่มือบ่
บ่จ้าเพิ่งมา
บ่ว่ามือนั่นก็เห็นอยู่กันอยู่
จ้า จ้า
จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า
คนนี้ได้แปดหมื่นจ้า
งวดนี้นะ
จ้า
ได้อีกแล้วเอ้าคือได้จังได ฮะ
บุญบุญเพิ่นหลาย
โอ้ไทเฮาก็บ่ได้กันเลย เพิ่นได้จังไดบ่นี่ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังค่ะ สิเฮ็ดหยังคะนี่
สิบูชายาค่ะ
บูชายา
น้องก็สำบายกันเลยมาบูชา
อ๋อ
ก้อนน้ำเพลินครับ
อ๋อนี่บ่อยู่นี่บ่ค่ะ
ครับ
นี่ อ๋อ บูชายา
แม่นบอก
กระเบื้องติดตามมาตลอดตลอด
มาจากไทย
มาแต่ใส่กันไหน
อันมาแต่ชลบุรีค่ะ
ชลบุรีป้านมาจากคน
นี่บ้านที่แถว
คนบ้านแถวนี้อยู่บนภู
อ๋อ
ก็ได้พากันมาติดตามเจแดง
บ่
อยู่ในยู
ขอบคุณค่ะ
บ่คิดว่าฮอดพี่
บ่ มาแต่ส้น
ว่าสิมาอยู่บ่คิดว่าสิมาพอ
อ๋อ บ่คิดว่าสิมาพอเอ้าเจ๊แดงนั่งอยู่ยืนอยู่ต่ำเด้อค่ะเลยเพิ่นเลยสูง
ติดตามเดือนคนเดิมด้วยเด้อ
โอ้มาอยู่
ติดตามเบิดแล้ว
มาอยู่เฮี้ยงกันกะ มาอยู่เฮี้ยงต่ำๆเนี่ยเจ๊แดงสิง่อย
ไปบวงสรวงอีหยังวงหันที่พี่อันปูเขาซองหาซอง เลขมากซื้อบ่
มันเป็นสองหันแต่ว่า
สองห้าแปด
สองเป็นสองหาเจ็ดเด้
จ้า
ไอ้ที่เลขสองข้างหลัง
กลับมาซื้อมันออกทั้งหน้าเบิดเนาะ
แม่น
เลขมันตกมาถือ
วันหน้าเอาไหม
สองสองหากับมี
ตกมาถืออยู่
แต่ว่า
แต่ว่าเขาจับมาใส่บ่ถึก
แต่ว่าตัวเป็นยังไง
เป็นน้ำปูจับประมาณบ่
เนาะ
บ่เป็นยังบ่เป็นยัง
บ่เขาเขาสิให้ออกของเฮานั่นล่ะแต่ว่ามัน
แต่ว่าเขานั่น
จับบ่ถึก
บ่ถือ
จ้า
เพราะว่าคนเฮาดวงบ่เท่ากันเนาะบ่พร้อมกัน
แม่นมันก็เป็นน้ำดวงแล้วเลขอะ เข่าบ่สุโตบ่บ่เนาะเข่าเข่า
ถือว่าถือว่า
พี่เดือนสกาวกับเข่า
คนเฮาดวง
หาสามมันเด้ สามกับแปดตัวเดียวกันบ่เคยพันในตรงนักเทียแต่ว่ากระเจ้ากระถิ่นมันมีหลายคน
เข่าเข่าอยู่แต่ว่ามันถึงบ่ถือหลักเขา
บ่ถูกบ่ถูกหลักคันได้อ่าสาม
ยัง
สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ได้เฮทั้งประเทศบ่ล่ะ
นี่ค่ะ
บารมีบารมี
ซื้อบ่แม่นน้อย
จ้า
เป็นยังบ่เป็นยังเงินนะ
จ้าให้ได้มาสร้างศาลาอยู่บ้านพอดีดูกับสร้างศาลาสร้างซุ้มประตู
อยู่บ้านใดคะ
อยู่บ้านผือค่ะ
บ่
กระถือมาก
ที่ที่สร้าง
อยู่ที่หาก็มาหวดงวดซีสองหันสื่อไว้ตั้งแต่วันที่สิบสองแล้วพอหอดมือแล้วเขาก็โทรมาคืน
ดวงนี่
หกสี่หันกะ
ดวงเขาต้องเปิดดวงซะก่อน
เขาก็โทรมาคืน
เปิดดวงซะก่อน
เป็นเปิดมันเป็นน้ำดวงเขา
ก็เลยว่าเอามาพอพอดีได้
ไปเบิ่งเพิ่นไหว้
เจแดงพอดีกับพี่แดงสกาวได้ถามเบิ่งก่อนสิ
นี่บ่ค่ะ
บ่มีโรคครับ
นี่บ่มาจากสารคาม
ครับบ่มีโรคไปหาหมอว่าเป็นโรคหยังแต่ว่าคนน่ะกินข้าวแซ่บแต่ว่าผอมซุมื้อ
อ๋อ
ผู้พี่ชายอยู่พี่ก็เลย ให้ลงมาหาอ้าย
อ๋อ
หมดไปทุกหมองทุกหมอแล้วพอดีสิไปนาคา
ขอให้สวงให้เศร้านะคะ
ค่ะค่ะ
อ้าวคือสิกลับไว้แท้
ตะไก่
ปู่ก็สิกลับบ่แม่นอยู่อยู่ไกลเนาะเอาเอาโชคดี
พวกเพิ่นมานี่ก็มาอยู่บ้านเลาะกันพุ่น
แยกกันจากนี้เด้อ
จ้า
จะว่ากันไหมเด้อค่ะ
มื้อนึงขึ้นรถเพิ่นแล้วเด้เลย
ท่านผู้ชมโชคดี ท่านผู้ชมโชคดีอ่ะ
ว่ากันอยู่นี่
โอ้บังเอิญ
มันบังเอิญ
เอาเงินถวายปู่เนี่ย ถวายปู่ ส่งค่า
เอาเอาเอาไปทำบุญน้ำเพิ่นซะ
ค่ะ
ทำบุญน้ำเพิ่น
เจ๊แดงทำมาแล้ว
เจ๊แดงทำแล้วอันนี้ถวายไปแต่
บ่ ถวาย
น้ำมันอาจารย์
ถวายปู่นั่นละ
ใส่ปั๊บ
ครับ เจ๊แดงเราใจดีนะเจ๊แดงคนเดิม เอฟซีตัวพวกนี้ ไปวัดบ้านสร้างประจำ
ปูสิฟ้าวเพิ่นฟ้าวกลับ
ครับผมผมก็สิกลับเหมือนกันเพราะว่าหลานมาจากไอ้จังหวัดจันทร์
เออทางไกลเนาะ จ้ะอัน
ก็เลยมาแวะหาผมอยู่ทุ่งฝนนี่
โอ้อ้าวอยู่ทางเดียวกันเนาะ
ครับผมอยู่บ้านสร้างนะ
บ่
อยู่บ้านสร้างไงวัดภูสำลี
อ๋ออ๋ออ๋อเคยไปหาปูสำลีดูเด้
ไปเห็นกันอยู่คำสีดาประจำ
บ่ บ่เจ๊แดงก็จำนาไผบ่ได้เด้อ
ได้บอกบอกลูกชายแต่นี้แม่ว่าแม่จำบ่ผิดแล้วนะไปถามมึงค่ะ
กลับลาพระอาจารย์ตรงนี้
ไปเอามาคนบ้านเดียวกัน
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะค่ะเนาะติดตามได้ทางช่องแป้งไลลา Channel ด้วยนะคะ
ประจำละ
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงรวยเฮงๆหนึ่งหกสี่หนึ่งสี่หก วินวินเอาค่ะท่านผู้ชมหกหนึ่งกับหนึ่งหกสี่หกหนึ่งกับหนึ่งหกสี่ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ